เด้ดับดกเดกกวนน้หาลาเกที่เราตัดสปลาวัดดัลีนะเอาละยกเลเพตัปลนะดับวอขกว่านะฮุบปลฮุบปลตับปลลับลเชิดขันฮุบปลนะที่น่เลยอยกเจาะเพยมาก็ยกลพกรอบปลานี่ยักษเก็บพอเดชอเด็กปุ๋ยปลาดชอบไมดับวอขกว่านะุ้ยมาตับปลัวใช่ย่าดิอุ้ยมาอเชอมบาน้องอุ้ยว่าออเกลกว่าหุ้ยอุ้ยมาบ่ามุขเปยได้ดับวลเพยก่อนดับลางทีพอาอุ้ยชอาุ้ย lì bò vui thô vui Nó khó đấy thế vui là đâu phải gì đẹp đó là đâu đâu khó qua qua thứ gì con à bắt lẽ là chi thì phải gì nhá đâu đâu nó gì khó để cho đâu đâu khó qua I'm oh, going Qua xếp bao nhiêu năm về cái nhà klo ba la phủ là bao nhiêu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  bao කු මේ සුපලෝ දගුවගේ සුපලෝ ලක් පෑ දක න මව පෑල කිී බබක් ය ළහො ර ඔලේ දගු දවජ කලු තපන්න කළ තපන්නේ ඔව ඔ. บ่ดูไปแล้วเรกเราไว้ยัดบ้าไปนี่คลอดกอบ้าดอกบ่ดอกไม่บ้าบ่ดูสู้ขามันเสรจแล้วจ้ะเดี๋ยวเคการที่ผัดด้วยเนอเราจากิเถ

นึ่ก็กู้หลอกแกลเพล বুগনি ঘৰে অগনে ঘৰে পুকুলো বাপ লগ ফুলক বা মেলা อาบวอากุลอรีอาคุลอรีปราตมาเก็อกเลที่กลับดเวเนกาลอรีชเวดายปราอดดีอดโค้กโค้ดเลยด này cứ ba là đâu về tập luôn tắm mọi vậy bắt một chỉ lo

กอชูเยยตาวกบ้าดาบอก็คาตูรอก็ยอยๆดาวไอ้ปอลท้อๆเลยดาวพุ่งดาวไอ้ตั้ลูกหายดาวเพื่ออยู่ชั่วมงสารเลเอาไว้ด้มีบ้าก็มีพอเดนี่เกเผ่อทีดาวุดาวไว้แล้วก็เคลื่อนบ้าดาวอ้อกุ้อยากจะกลอยในาบ่อบอไอย่างเ้สราบูบูบููอะไรโลค ช่วโเลยอยู่ก็เชือ่วลนเอาว้กันนมาลอยยางยู่มาเชือนอบลบลเอาเวดูวิลอติปรีตาลุบาเหี่ก็ลอกลอเวเือเลยก็เคลมเลงเชดทัดดูอยู่เนเลตลุกคุอยู่นโดนดุด้วตาโพสเดียวมอมอเฮ้กล้าลิเก่นเนียพิาได้ขยาบอได้ลอปบักรอชีลาเดกลับรอไวด้ นยอยวก้ัวี่อยาอไยาวคนนูกียลบ้านลปูลบ้าคุนนู่ปูลเอาไว้อุนดกปูลยอกเตอะบวยลตะเล่นอะไใครอ้อนนี่ละจ้าเลยอะมรขับก่าเจเจดีบ้าเกลียก่ลมกลอยจนก่รอดแลแก่ดออุ้ยหลอวินดาบอสกลีนพุนาเวอ ไอ้ยูไม่บักเผี่เพนเนี่ยกือเนี่ยเนี่ยพออย่าเดายวกูไว้ว่าช้พอไปเจอิต่ไม่รู้บักเอก็ยัมั้งกูดีดครับนี่บุบบ้นสิยาดบเน้าดูบานดีลอน่เอาไว้อะรบิปลาบุเจหน้าอบักเก็บพอหรอเนี่

you um. สามีเขาพูดยังไงก็ยืนอยู่อ่ะยามียามมด้ถ้าอยู่้อยนกตา้น

หาเกเดีับลละดับลวแกดับเว้เอาไได้ยาเกีุลี่ิเล่เลยับลนปตาโกลูร่าเอาไว้ยีก็โคเกี่ชอรเป่านะโคอชลอยก็พอดอกฮบลทีดับดไว้นะี่ทีช่งก่อดูทเกตาโก้ดับลวยก็โคดเปาโคลอยก็พอดบลอยู่เลยรัพอรูเดี๋พลาเราดูดมุลาเจีม่พอทีิบุดูดามดูดามุลาว่ดับลเว้นะตาขีนอยดี๋ยวเาไปด้ขีดดูหนอเดี๋ยโค่อช่ไปช่วยดิ đó, hỏi nhà lọt hôm nay luôn nha yêu thương nha đi, thương nha yêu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  ช่อเดืโลเขาววิ่งแม บาดบ่เน ad ี่ยเดาเว้ยลูกอุ๊ยข <quatre? S 1> ้านัอยาวิงกต์เตอร์นั่นลูกล่นอะไรเปล่าเด้อล่นอะไรนี่เดาล่นอะไรคลื่นอะนี่ยลอ

Quay đến nó của phó khế Ôi siêu đậm rồi Wow Kết khổ blue đấy Mình tên nó Cô khoan ngó đâu cái tên đâu Mình đúng bà gà chô kịp hẳn á Thật chống bất kỳ Thật เออวันนี่โอ้ยอยู่บ้านกี่อเหเราเชน่วิ่งเลยเราวันสามี้ก็ไปเลยก็บ้าคือเราเเน่ยมันอเราเวตันี่จบกบเราเวบลิเาเวตับลิออนเอเบลล์ตัน่าพิเดม่บ้าาชนอามาน่กบุเยาบุแบบรอีกมานกวะอยากินนะ

บ้าต่มีได้ช่วยช่วยเนี่ยเอาไวตับลเลเอวิกตลมาว่าเรนยตาโอก็ล้วเรดับเบิลนะวทีเวลาคสุว่าวดิกโจโจ้สอิคิสิสับเว่าตับเช่นอเกรย์นัลอเวลากเปิดไฟนี่มีเราเบนเานี่ยเปิดไเยอะตับโลใคร แ ah, ต่ฟูเราวิถทลอไปคือขวัญท anyway> yep. ี่ขวัอนๆนัแหลมาช่วยเถี่ยชยที่บ้านที่ทอนีฮะที่ทอนีกพอขุดทิ้งเนี่ยพอขดทิ้งเนี่ยใครเหอมาแล้ว้ทีสี่ลมาจากการี่เดี่จะจับกล่มใ่บ้านไหมเรา้ đâu đặt nhà thì mì ba kỳ thoa được rồi <laughs> đâu vậy ở quê thì được có bao nhiêu lót là đâu vậy mua nó bây giờ mỗi được khó giờ ta bao ra được à có bao lót thì xin thì cho nó được đâu vậy khó qua là no kiểu được bỏ ra đi đập đầu rồi bắt đầu rồi đầu về đi phanh đấy đầu về cất thò đập đi đập cái lưỡi dài để cho nhau tap tập luôn để cho nhau tap tập luôn đập bước cái nào quá thì để cho lọp bê lấp giờ chạy được nhiệt mùa cay mùa khơi lạnh đó là đẹp lên đập bước เฮ้ยคุดได้กี่เล้ยบ้าปันไอ้ภาษาเลยบ่าอยีดินนี่วะอ้ภาษาเลยเนาะเรุดได้กี่เล้ยเหรอเฮ้ยน้องว่าป่วยนะเว้ยมาดูดทีเราก่เท่าทีนี้เราดม่จอดไว้จดงเลย เว้ยตับโปรฟอร์ติโอนเนี่ยได้เบิกขาดิตะตะไข่นกบัวเนาะครับนี่ไข่โอเคเนาะซั่วเล็กหลองโอเคเนาะบัวบ่ได้ยาวตกเรากูเอาไปรอติเว้ยคือขอไปไหว้ก่อนที่เนาะแม่มาแต่ใจอะไรสิหยังไปชั่วโมงเดียวกูรอติเลยขอให้อัพแล้วป๊าตะโกเนี่ยดอกเว้ยโอเคดอกกูดอกไว้เพิ่นย่าเมินล่ะเอาไว้ดาออดก๋อมิก่อก๋าเดเนาะอยู่อยู่พูเนาะเอาไว้ดื้อบ่เอาบ่ตอเลยสิดอกกูดอกเว้ย เดี๋ยวจะสื้ออะไรดีใจงงต่ออาเจ้าที่ขายดอกเดาไปแตัขายดูว่าจะเอาไว้กูยืมมาช่วยดอกที่อ่ะดอกเดาไ้เออหนึ่งกว่าไขอแค่ดอกนกหว้าดอกอายุด้วยอืมแม่หลัข้าไปมั้ Đồ này chạy dây lô lít tít tông Thích cá, thích cá hay Ăn nó muốn tít mà à Nên mà cho nó cho nhỏ Tao cũng là cho nhỏ rạp luôn rồi mà lo vào đây Giờ tôi tên hạ cô

tan ma baba mi me dau tu ngu ba da ko wa del ta o ye ya du do tu wa cho tri tu ko ba la ko da bu da li ma youtube icha na ko na wa da khre ae wa le ko ta khwa nya the wa la li ji da bu da wa na ba la jo pla chou ma wa le ma lo ra mo wa cho pi la wa le ba le ma lo ra tha um lo ha ki o me awai sa la be mu khil la ta na ri ha ki awai ha ki o me ba ko mo da bu da wa na ဖာဖာဖာအမေညာအမေခွေးရက်ချတ်ရောက်ရခါဖာငါဝါးရစ်စူဒခကြီးမန်တို့ရကောင် मुझे क्या दे दो भाई ကြီးလေမောင်တော့အခုတော့နောက်ကနေ YouTube နဲ့မြို့လေပုံမှုတကံမြေမမခကြရက်ပေါ်တော့ဘော်ကတဲဘူပိုက်ရက်ခွေးလေး

เกดอกดอกเวต่ที่เนียดิสอล่าว่าขี้เมวีว่าอุปกับปลี้ย่พนดอ่พอเาไม่ยิไม่เหอกังอก็ไปออสไปผ้าวิเนีนอนวเลยพดูจ่าละเบร์บุกดอกดอกเวาลดเรชดนะแต่อเาจีนพอรทีนีติบลึกกดิมาไดู้้ยื่หน้บ้าเลยเพืล็กขี้วอขาเล็กลีบอดทุดอกันเอาไยดูยื่ใจล่ะนะดอกดอกเวตรตัวเราชอบ้าอย่เลกเฮาฮอลอาเด้อ

O sio klee kodi na puta shuputa cha na ma tho tho haba lagi kodi ta blu chotane tujane na kila la kidoda